สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล ไปดูพ่อฟื้นเปลี่ยนไป
แล้วก็ใส่กระสะพาย
พ่อฟื้นสวัสดีค่ะ พ่อฟื้นทำไมเปลี่ยนไป
สะพายกระเป๋าด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มาจากประเทศอะไรนี่
เท้านะ FC
มาจากประเทศอะไร ดูสิหมวก
นะคะ แล้วก็
ผมหรือหมวกอะ
เสื้อนะ
กางเกงยีนไปซื้อตัวละ 50 บาท
โอ้ ลีวายอีก
อ้าว
โอ้
เอามาขายเก่าๆ
ใส่ลีด้วยนะคะ FC โอ้ ป๊าด เบิ่งผมเนี่ย
หลายท่านไหมคะ มากันหลายท่านไหมคะ
โอ้
เสื้อกับแม็กอีก
เจ็ดคน
เจ็ดคน โอ้
เจ็ดคน
ฮัลโหล Where you come from? Where are you come from?
บ่ฮู้จัก
มาจากประเทศอะไรคะ
บ่ฮู้จักเลย
Where are you come from? My name is
Thailand, Thailand.
อ๋อ Thailand.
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 My name is
Speak Thai.
Thailand.
Speak Thai.
No, no, no.
อ๋อ
No, no.
อ๋อ speak Thai ไม่ได้
<laughs> No, no อย่างเดียว
Thailand.
Speak English.
โอ้
Thailand beautiful.
บ่รู้จัก โอ้ สวย โอ้ ประเทศไทย
Beautiful.
My name is My name is คุณชื่ออะไรคะ
My name is 40.
40.
ไม่ใช่ My name, my name.
40.
อันนั้นมันอายุ
คุณชื่ออะไร
คุณชื่ออะไร
40, 40.
อ๋อ เขาชื่อโฟติ โอ้
อ๋อ
เจอโฟติแต่เช้าเลย FC เอ้ย ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ มาจาก
มาจากประเทศอะไร
Where you come from?
England.
England.
อ๋อ England อ๋อ ไม่ใช่นิโกร
No, no.
อ๋อ no, no.
ไม่ใช่ไทยแลนด์ England.
No, no.
พ่อฟื้นเลย
แล้วรู้จักที่นาลุงได้ยังไง
โอ้ย คุณสิริ สิริ
โอ้ สิริ
สิริพามา
โอ้ สิริพามา โอ้
พอแล้วก็เลยว่าพี่บ้า
โอ้
หนีแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โดนถามเยอะเลยหนีเลย
ทรงผมนี่แปลกแปลก
โอ้ย นี่ค่ะ สีสัน
ทรงผมนี่ไปทำที่ตลาด
เอาไปทำที่ตลาด
เดินไปเห็นก็ทำเลย
โอ้ ทำเลย
ซื้อเอาเลยทรงผมนี่
โอ้
เป็นไง
ท่านได้แต่ใดมา ทำไมมันสวยแปลกๆ
ได้อยู่ตลาดมา 100 บาท
เออ
เสื้อก็เท่เลยนะ ถ้าเสื้อน่ะ
เสื้อบอก
โอ้โห
เสื้อก็ 25 บาท
ฮะ ทำไมมันได้สุดแม็กกันล่ะ
รู้จักลุงพลป้าแตนไหมคะ
โอ้โห
เออ
รู้จักลุงพลป้าแตนไหม
รู้ รู้ทั่วโลก
โอ้ ค่ะ
รู้ทั่วโลก
โอ้ รู้ทั่วโลก โอ้ แล้วก็
ลุงพลป้าแตน รู้ทั่วโลก
โอ้ โอ้ แล้วองค์ปู่ปาริจิตน่ะ
รู้กันทั่วโลก
โอ้
เออ เสร็จแล้ว
อ๋อ เสร็จแล้ว อ๋อ สวยไหมคะ
ก็เลยเดินทางมา
อ๋อ ที่นี่สวยไหมคะ
สวย
เดี๋ยวจะมีร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะมีร้านกาแฟนะคะ จ้ะ เดี๋ยวถ้ามาคราวหน้า มีร้านกาแฟแน่นอนค่ะ
โอ้ drink drink drink
อ๋อ drink
Drink coffee.
โอ้ drink coffee เออ you speak English โอเค
Drink
Drink coffee.
เออ
TP Coffee.
เออ
TP Coffee โอเค
แสดงว่าเป็นนักท่องเที่ยวแฟน
โกโก้
คลับตัวจริงนะคะ
โอเค ได้ สุดยอด แล้วมีอะไรอีกคะ
มีอะไรอีกคะ นอกจาก TP แล้วยังมีอะไรอีกคะ
TP แล้วก็ยังมีนะครับ เจลอาบน้ำ
โอ้ FC รู้จริงนะ
เจลล้างหน้า
จ้ะ
โอ้ สุดยอด
เซรั่ม
โอ้
ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคน
โอ้
ดื่มเพื่อสุขภาพ
โอ้
ละละคารวะผีบ้า
ว่าพื้นว่าไปว่ามาแล้วว่าเขาสิว่าข่อยผีบ้าแล้วซั่น อ้าว คลิปนี้ลงแบบใดวะนี่
โอ้โห FC เอ้ยนะ นักท่องเที่ยวมาจากประเทศอังกฤษนะคะ แต่ว่าคล้ายๆกับนิโกรนะคะจ้ะ แต่ว่ามาจากอังกฤษเนาะ จ้ะ
เดินผ่านมา มาเที่ยว
จ้ะ
นมัสการองค์ปู่แล้วจะเดินทางไปลาว
โอ้ จะไป สปป. ลาว
โอ้โห เดินไหวบ่อีพ่อปืน
จะเดินไหวไหม
แล้วก็เวียดนาม
เดินไหวไหมคะ
เดินไปเรื่อยๆ
ก่อนจะไปถึงเวียดนามเดินไปพระธาตุพนมก่อนไหม
มีทั้งกระเป๋าสะพายด้วย มีทั้งโทรศัพท์ดู GPS นำพามาที่นาลุงพล โอ้โห
คุณสิริพามา
สิริพามา แล้วบอกว่าลุงพลป้าแตนนี่ดังมาก องค์พ่อปู่ดังแล้วก็เสร็จแล้วก็สวยด้วยนะคะ โอ้โหนะคะ คือแล้วก็รู้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ด้วย แสดงว่าเป็น